โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่น Roblox map เบสบอลกันนั่นเองวู้ฮู้ ซึ่งนะครับก็ห่างหายไปนานแล้วเขาก็อัปเดตนะครับ แต่หลายๆคนก็จะรู้แหละเพราะผม ไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นอย่างแรก ไปเสียงเกมไปก่อนเลยติดลิขสิทธิ์เขาบอกว่าปวดสีหนึ่งครั้งมาดูดิ ติ๊ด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 ได้อะไรเอ่ยได้อะไรอุ้ยอุ้ยสีทอง เอาทุกคนผมจะได้สีทองอยู่แล้ว นะครับทุกคนแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครช่วยลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับเป็นแรงใจให้ในคลิปต่อไปนี้เนาะ ไป มันเล่นไงอ่ะ เบอร์400เลยเหรอ400 spin ตอนนี้เรามีเท่าไหร่เอ่ย ทำไงวะ มันเป็น ออกก่อนเดี๋ยวตายอ้าวลืมเปลี่ยนมีดอีก ไม่เป็นไรครับมีดอิโต้นี่แหละครับตำนานของผมเว้ย บอกคำเดียว ปุ๊บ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  เอ้ยช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีคนดูคลิปผมเลยช่วยดูคลิปผมหน่อยนะครับแล้วก็กดติดตามกันเยอะๆด้วย แต่กิจกรรมฮาโลวีนนี่มันอะไรงงแล้วเนี่ย โอ้โหโว้โว้เยโดเจอคนตึงว่ะเซิร์ฟนี้ ไม่ธรรมดานะเนี่ย เซิร์ฟนี้คนตึงอุ้ยอุ้ยอุ้ย เบรอ โอ้ยตีก่อน ตีก่อนเป็นเหตุสังเกตได้นี่คืออันที่เรามีแล้ว นี่คือที่เรายังไม่มีครับผมโอ้โหเป็นล้านเลย ล้าน เป็นล้านเลยอะเป็นล้านเลยอะพี่ ผมอยากได้ skill นี้ทุกคน จากการสุ่ม ซึ่งผมสุ่มไม่ได้ โอ้นี่ไงเอฟเฟกต์ใหม่นี่ไงเอฟเฟกต์ของคนที่ฆ่าเมื่อกี้ Ghost ว้าว แล้วก็นี่ดาบที่เรามี นี่ เดี๋ยวนะสีแดงเลยเหรอ เฮ้ยระดับสีแดงเลยเหรอไม่ซ้ำกัน มาระดับสีแดงเหรอทุกคน เฮ้ย นี่ผมมีดาบระดับสีแดงตั้งแต่เมื่อไหร่ What นี่ไงระดับสีทองก็2ดาบนี้ใช่ เฮ้ยนี่ดาบระดับสีแดงเลยเหรอ เพิ่งรู้ แล้วเนี่ย ว่ามันเป็นดาบระดับสีแดง แต่ไม่เอาครับ มุ้งมิ้งเกิน เกลียดความมุ้งมิ้ง ผมจะเอาเป็นอันนี้ละกัน อันนี้ดีกว่า นี่ ผมจะไม่สุ่มนะครับผมจะเก็บตังค์800มาซื้อการล่องหนนะครับทุกคน เมื่อไหร่ว่าเขาจะเล่นเสร็จกันวะเนี่ยดูผู้ชมครับเยดเยดเยดเยโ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 ด โอ้โห ตาย ตอนนี้ผมชนะ4ครั้ง โอ้ ไม่เร็วเลยคนนี้ แม่เบคอน ว้าว อันนี้คืออะไร คิว เขาฆ่าได้16แต่เขาไม่เคยชนะเลย ผมฆ่าได้400เลยเหรอ มั้ง มาคราวนี้ผมจะไม่ยอมตายอีกเด็ดขาดเพื่อไม่ให้ทุกคนต้องผิดหวัง ใครอยาก1-1กับผมก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ผมจะ คอมเมนต์มาแล้วก็ชื่อมาด้วยนะครับ นั่นแหละ นี่ แล้วก็จะพาเข้ามา1-1นะครับ เพราะผมทิ้งลิงก์ไม่เป็น แป้งนองแป้งนองแป้งนอง พูดถึงไหนแล้วเนี่ยช่างเถอะ ปูหายตัว อยู่หายตัว ปองแปงปองแปงอุ้ยคนที่ตึงอีกละ โอ้ว้าวตีก่อนขอโทษอ่ะผมเอาตอนนี้ผมใช้เป็นอันนี้อยู่นี่หว่า ผมใช้เป็นซากุระ ผมไม่เปลี่ยนเป็นหลุมดำดีกว่าผมว่าเท่เหมือนเดิม เท่กว่า หลุมดำเท่กว่าสำหรับผมนะครับ ปองแปงปองแปง บอลมาหาผม ตี ปองแปง เบอร์ หายตัวจะฆ่าเขาแต่ตัวเองตายเอง โอ้ชิบหายละเจอคนตึงแน่นอนผม อย่ามาตีใส่ผม อย่า มันยังมีคนแอบอีกเหรอวะ ไอ้ โอ้ยเนาะ กันนี้แหละครับทุกคนไม่ได้เล่นนาน ตายเป็นธรรมดา เอาเป็นนี้แล้วกัน ไม่ได้เล่นนานตายเป็นธรรมดา การระเบิดก็เป็นหลุมดำสีเขียว โอเค เอาเฮ้ย โอเค มาดูกันนะผม หน่วยนี้โอ้โห เฮ้ยชื่อทำไมมันเหมือนกันจังวะ อ๋อ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะครับเมื่อวานอ่ะผมคือแบบเล่น Roblox อยู่ชีดีๆใช่ป่ะไม่รู้แบบเล่นยังไงก็เลยแบบ ตัดไปแบบเล่นคออฟเลยทุกคน แบบ ไม่รู้จริงๆอ่ะ แล้วคิดว่ามัน นั่นแหละ <laughs> เอาค่ะเลือกทีมครับเนี่ย ผมอยู่สีแดง ขอตัวแบกตัวแบกคนนั้นอยู่ไหนอย่าไปอยู่สีน้ำเงินเลย คนนั้นน่ะ วิ่งไปวิ่งมาตาย คนนั้นล่ะ อย่าบอกนะว่าเขาอยู่สีน้ำเงิน มั้งไม่รู้ เฮ้ยแต่สีแดงก็มีคนเอ้ย ไง โจตัวเขาละ เขาอยู่สีน้ำเงินเอื้อ หมดแต่ดูเขาตายเลย เฮ้ยทุกคนทำไมเขาได้กันอะ มันผมลองสุ่มที่เผื่อมี เอาเฮ้ย เอาสุ่มไปแล้วไม่ขึ้น อะไรวะ เอ้า ไหนอะ การระเบิด เอ้าแล้วผมเสียเงินฟรีแล้วผมไม่ได้เลย วัส อะไรอ่ะ เอ้า ผมสุ่มแล้วผมไม่ได้เลย อะไรอ่ะ เดี๋ยวไม่ใช่แล้วเนี่ย อะไรวะ เอ้า เสียเงินฟรีอะดิ อย่างนี้ โอ้ย อีก32นาทีนะครับผมถึงจะสามารถหมุนวงล้อนี้ได้เว้ย งอ หล่อเท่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  กดอีกทีไม่ได้แล้วเย่ซากุระสีม่วงไม่ก็ชมพู ว้า เกือบละ เกือบแล้วมัวแต่อยู่ต้นไม้ใต้ต้นไม้มาคราวนี้ผมจะต้องชนะให้ได้กดบล็อกกันอีกแล้ว ผมอยากให้คนผิดอย่างจริงๆฝีมือผมตกคุณทุกคนก็ต้องเข้าใจนะครับ ดูดาบไว้ดีกว่า ท่าไหนดี นี่แล้วกัน ไอโยซัมโยโย จีเจปียอ นี่ไม่ใช่ คนนี้เขาชนะบ่อยมาก เขาชนะ28แต่แล้วทำไม คนที่ชนะ406ทำไมทำอะไร เขาไม่ได้เลย ไม่เนี่ยตายเลยเนี่ยคุณชนะถึง406คุณทำอะไรไม่ได้คุณนี่มันจะกระจอกซะเหลือเกิน แล้วมีคนเล่นให้วะ เป็นไปได้ ทุกคนมันอัปเดตฮาโลวีนมามันมีดาบมันมีด่านใหม่ใช่ปะทุกคน ถ้าผมจำไม่ผิด ว้าวการฮาโลวีนอะไรอ่ะ นี่ quest เหรอ หรืออะไร อะไรอ่ะ อะไรวะ อุ้ยถ้าเราถึงขั้น5จะสามารถสปินได้ด้วย อะไรวะเนี่ย สกิปอะไรวะ เอ้า อ๋อถ้า40เรา จะได้ดาบนี้ ว้าวตัวขยันเล่นซะละ อันนี้มันคืออะไรเนี่ยสีส้มนี่มันขึ้นสีแดง ทำอะไรไม่ได้เลย win หนึ่งเกม win อ๋อ เล่นแบบอันนี้ชนะสองทีม แบบสองทีมใช่ปะแล้วก็นี้ play for 30 minutes ต้องเล่น30นาทีเหรอ โอ้ย win four ต้องเล่นสี่ทีม อันนี้คุณต้องอยู่ให้ครบ90นาที ใครมันมีเวลาวะ ใครมันจะมีเวลาขนาดนั้นทุกคนแม่แล้วเราก็อ่านเพลินเลย มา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 งั้นดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยผี ผี เออ ผมยังไม่ได้ใช้ skill เลยนะ โอ้โห แต่อย่าตีมาหาผมก็พอละอย่างวันนี้น้องเหมียวตีให้คนนี้แล้วคนนี้ก็เออแล้วหัวทีวี เอ้ยไม่ใช่หัวทีวีวะหัว Roblox ดีวะหัว Roblox ก็ตีไปให้หัวทีวีหัวทีวีก็ตีไปให้น้องแมวแล้วน้องแมวก็ตีมาให้ผมผมก็ตีให้เขาแล้วเขาก็ตายปูแป้งมอง แป้งมอง แป้งมอง พากเยอะเกือบตายเลยไม่ล่ะโห ชอบพากนัก เกือบตายละผม ไปเลย เอาเฮ้ย ไม่ได้ฆ่าอีก ไม่ได้คิวด้วย เฮ้ย เหลือไม่กี่คนแล้วทุกคน เหลือถึงห้าคนอยู่ นั่นไง จังหวะนี้ โอ้โห ตายกันเรื่อยๆเลยเหรอสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้รวมผมก็เป็นเจ็ดนะเนี่ยทั้งหมดที่เอาหกละจะรีบตายกันไปไหนวะเนี่ย เอาฆ่าตัวเองเหลือห้าแล้วเขานี่สองสามสี่ห้าเออห้าจริงแล้วเนี่ยเอาบอลมาหาผม เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าเอาแสดงว่าผมนับผิดแล้วเนี่ย อะไรวะ ฮะอ๋อ skill อะไรอ่ะ ดูดิ มัน skill หรือมันโปรน่ะ ถามจริงเถอะ นะ มัน skill หรือมันโปรถามจริง นั่น skill หรือว่านั่นโปรอย่างวันนี้ครับ แมวกำลังสู้กับเบคอนหัวล้านครับ แมววิ่งเข้าไปเบคอนหัวล้านตายครับผม จังหวะนี้ผมก็ต้องตีไปแล้ว โอ้โห จังหวะนี้แมวก็ตีให้ผม ผมก็ตีส่งไปให้แมว แมวก็ตีให้ผมส่ง ผมก็ส่งมาให้แมว เบรอไม่น่ากดรัวเกินไปเลย แล้วไม่ได้เงินเลย มันทำเขาเข้าใจกับมีต่อเถอะผิดอัน เฮ้ยใช้100 pumpkin ในการสุ่ม เฮ้ยแสดงว่าพวกเขาสุ่มได้นี้ อ๋อแสดงว่าเราได้หมดเลยนี่พวกนี้ แต่เราก็ต้องเก็บ30เฮ้ยอยากได้เหรอทุกคน อันนี้ก็ใช้ อู้พวกนี้ไอ้พวกนี้เราจะได้ไอ้ skill ด้วย ว้าวกับดาบ วิเหล่าเท่เหล่าเท่เหล่าเท่ เดี๋ยวมันเริ่มเร็วจังวะ ยังไม่ทันทำอะไรเลย จังหวะนี้โอ้โหมัวแต่พิมพ์ก็ตายไปดิ ดูเหมือนว่าจะมีแต่คนอังกฤษอุ้ย เกือบแล้วดาบยิ่งสีแดงๆตัวก็สีแดงไปด้วย พุ่งเข้าไปในหมู่ชน นั่นไงว่าแล้วอุ้ยตีทันด้วยไง ตีทันแต่ไม่ได้คิวไง ผมไม่ได้คิวอุ้ยอะไรวะเนี่ย อุ้ย ผมว่าผมอยู่นิ่งๆดีกว่านะ จะตัดไปตอนเขาเริ่มกันใหม่แล้วกันเนาะ มาครับทุกคนจะเริ่มกันละ ผมพยายามที่จะปีนขึ้นไปตรงนี้นะครับ แต่ปีนเกือบได้แล้วเนี่ยก็มันมีปัญหากับเสานี่แหละ What the fuck Oh my god เริ่มเกมเร็วสุดเหลือเกินเพราะว่าผมเล่นแบบล็อกดีกว่า ถนัดกว่า ว้าวฮาโลวีน โอ้เอ้าอะไรวะ ฮาโลวีน ปิ้ง สวัสดีครับผีหลอกวิญญาณหลอนอุ้ย ตกใจ มีคนด้วย วายสมนุนะ ว่าเขาสักหน่อยเขาดูคลิปนี้แล้วเขามาฆ่าผม ตาย ตายสถานที่เดียวครับ เราวิ่งได้วิ่งออกได้สำรวจครับผมไม่เล่นแล้วผมสำรวจ จังหวะนี้ครับ ตีกันไปตีกันมา สักหน่อยมาหาผมนี่ที่บ้ายอุ้ยนั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำ โหลูกบอลคูดไว ถ้ามันไม่ฆ่ากันตายแล้วบอลแม่งเร็วกว่าเดิมอีกผมว่า โอเคมีคนตายแล้ว ใจเย็นบอลเอ้ย อย่านะอย่าตีมาหาผมนะ นั่นไง ชะตากรรมผมว่า ผมห่างจากเสานี้หน่อยดีกว่าเสานี้อาถรรพ์ ดูดิคนเขายังตายอยู่ในกรงเลย อย่ามาหานะ ดูเขาตีส่งกันโอ้เรียบร้อย อย่างวันนี้โอ้โหอย่างวันนี้โอ้โหอย่ามาหาผมนะ จังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้โอ้เรียบร้อย โอ้ว้าว เกือบตุยแล้ว ดูตารางเมื่อกี้ แม่ง มัวแต่ดูตาราง อุ้ย 1-1 มา ผมจริงจัง จังจริง อ่ะ ยังเหลือคนอีกเหรอ What? นายหายตัวทำไม เราถาม เราก็นึกว่ามันหมดแล้ว ไม่ เราประมาททุกคน เราจะชนะมันอยู่แล้ว เนี่ย แล้วผมกดซื้อแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมเสียเงินเปล่า ไม่ ผมเสียเงินเปล่า <laughs> ไม่ นะผมว่าผมจะมาเล่นรอบนี้รอบสุดท้ายแล้วกันเนาะ แม่ง ไอ้บ่าวพาซ่า ลื่นปื๊ด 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 โอ้โห อยากได้ skill อะ skill ดาบไฟ ปองแปง ปองแปง โอ๊ย ปนมันจะกระจอก มาไปคลิปกันเถอะ โอ๊ย มานะครับ โอ้โห หน้าแดงเชียว ดาร์ก มา ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เย้